สวัสดีทุกท่านครับผมนะครับ กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้นะฮะเป็นเคสของโน้ตบุ๊ก MSI นะครับ MSI วันนี้อาการมาค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะ อาการนี้ช่างไม่อยากจะเจอเลย <laughs> ทำไงได้นะ เกิดเป็นช่างก็ต้องนะรับสภาพกันไปนะครับ อาการเสียมาวันนี้คือลูกค้านะครับ ไปโดนน้ำมานะ น้ำอาจจะหกเข้าใส่หรือว่าโดนฝนช่วงนี้มันหน้าฝนเนาะนะครับ ก็มันก็จะมีเศษน้ำฝนกระเด็นเข้าไปหรือว่าโดนน้ำเป็นแก้ว อันนี้ก็ไม่ทราบได้นะ ลูกค้าบอกว่าโดนน้ำมานะมาดูจาก ลักษณะเมนบอร์ดนะครับ ว่าโดนน้ำตรงจุดไหนบ้างนะผมได้ทำเครื่องหมายสัญลักษณ์ mark จุดไว้ไอ้ตรงวงแดงๆเนี่ยใช่หมดเลยนะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหน้าคือจะเป็นด้านนี้ ส่วนที่มีของ CPU นะครับ ก็จะมีโซนนี้ที่โดน นะโซนนี้อันตรายมากๆ บอกก่อนว่าอันตรายมากๆนะครับ เป็นโซนของ V-Core นะ V-Core เป็นของ CPU นะครับ ไฟเลี้ยง CPU นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างอันตรายนะ เพราะว่าถ้าเกิดไฟทะลุเข้าหา CPU ปุ๊บเนี่ย จบเลยนะครับ ตัวนี้แพงมากนะครับ ตัวนี้ราคาไม่ต่ำกว่า 6,000 บาท นะ เฉพาะ CPU นะครับ รวมค่าแรงทำแล้วนะ ราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะ ถามว่า 6,000 บาทซื้อเครื่องใหม่คุ้มไหมนะฮะ หลายคนบอกว่าโหพี่ซ่อม 6,000 บาทซื้อเครื่องใหม่คุ้มกว่านะ ก็ตามสะดวกตามอัตภาพนะครับ ต้องขึ้นอยู่กับเมนบอร์ดด้วยเนาะ ถ้าเกิดว่า 6,000 บาทไปซื้อเครื่องนี้สภาพมือ 2 ได้ก็โอเค แต่คิดว่าคงไม่ได้นะฮะ ถ้าเป็น 6,000 บาทก็จะได้เป็น Core i5 ประมาณ Gen 4 Gen 5 Gen 6 ประมาณนี้ แต่คงไม่ถึง i7 นะครับ น่าจะอยู่ CPU ประมาณสัก i5 เป็นตัวธรรมดาไม่ใช่ Gaming Series นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น Gaming Series นะ โอเค ว่ากันมายาวละนะครับ ทีนี้มาดูชัดๆ สิ่งที่มันโดนน้ำนะครับ ตัวนี้ผมคิดว่าลูกค้าน่าจะทิ้งไว้หลายวันนะครับ มันเลยเกิดคราบออกไซด์ขึ้นมานะครับ สังเกตจากตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะ ตรงนี้นะครับ จะมีคราบเห็นไหมครับ คราบโดนน้ำที่ผมวงสีแดง อันนี้แดงๆนี่คือหมึกนะ ผมเอาปากกาวงไว้นะครับ เห็นไหม เป็นคราบตรงนี้คราบออกไซด์เริ่มขึ้นนะครับ เห็นไหม ถ้ามองจากตรงนี้ก็จะเริ่มเห็นว่า มีตรงนี้มีโดนน้ำเข้ามาแล้ว ตรงนี้ตรง MOSFET ตัวนี้นะครับ ข้างบนจะเริ่มออกเป็นสนิม นะครับ ผมไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ ตรงนี้จะเริ่มเป็นสนิมนะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ โอ้เยอะเลยนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมชุดนี้ทั้งชุด เห็นไหมครับ ชุดนี้ทั้งชุดเป็นแล้วนะครับ ช็อตหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ลายวงจรช็อตกันหมดแล้ว แล้วก็มีอุปกรณ์ หัวอุปกรณ์พวก R พวก C น่าจะขาด นะ ขาดไปด้วยเพราะว่ามันโดนกัดนะครับ น้ำเป็นคราบออกไซด์ตัวนี้ไปกัดแล้วนะครับ ยอมที่มีปัญหาที่สุดคือตรงนี้ ตรงนี้นะเห็นไหม คราบออกไซด์เต็มเลยเห็นไหมครับ นี่เห็นไหม นี่แหละถึงบอกว่าเวลาเครื่องโดนน้ำเนี่ย ให้รีบเข้าไปหาช่างเลยนะครับถ้าไม่รีบไปหาช่างเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยซ่อมยากละ นะฮะซ่อมยากละ ไม่รู้ว่าตัวไหนจะเสียบ้าง ไม่รู้ว่าตัวไหนจะช็อตบ้างนะครับถ้าเป็นอาการลักษณะนี้ถ้าแบตเตอรี่มีในตัวเครื่องนะครับเสร็จเลยนะครับแบตเตอรี่โดนดึงกระแสไฟจนเกลี้ยงแบตแน่นอน นะครับถ้าเกิดแบตลูกนั้นยังเป็นแบตสภาพดีๆอยู่แบตเตอรี่จะตัดไฟโดยอัตโนมัติคือมันจะดึงกระแสไฟไปจนไม่เหลือ0 โวลต์นะแบตเตอรี่ยังชาร์จต่อได้แต่ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ของคุณเริ่ม จะเสื่อมสภาพบ้างแล้วนะ จะเริ่มตายแหล่ไม่ตายแหล่เนี่ยถ้าโดนดึงกระแสอย่างเงี้ยครับเรียบร้อยแบตเตอรี่เสียทันทีนะครับ นะส่วนชุดนี้วงจรช็อตไปแล้ว ถ้าเสียบไฟเข้าไปลักษณะนี้ไม่ต้องถามนะครับ พังแน่นอน พังยาวกว่าเดิมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะช็อตหรือเปล่านะ มาดูชุดไฟเข้ากันก่อนไฟเข้าก็จะเป็นชุดนี้ ไฟเข้าเดี๋ยวดูปลั๊กไฟเข้าก่อนอยู่ตรงไหนเอ่ย ปลั๊กไฟเข้าอยู่ชุดนี้ มันจะมีปลั๊กไฟแจ็คเสียบเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมครับมันจะมีแจ็คไปหาแจ็ค DC ปลั๊กของอีกทีหนึ่งนะผ่าน MOSFET คู่นี้เข้ามานะครับ แล้วก็จะมาผ่าน R อันนี้เป็นชุด charger อันนี้เป็นชุดแบตเตอรี่ละอันนี้เป็นชุดไฟเข้ามา2ตัวนี้ นี่นะครับ2ตัวนี้เข้ามาน่าจะมาโผล่ด้านหลัง โผล่ด้านหลังก็จะมี R มีไหนเอ่ย R start เดี๋ยวต้องหาก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นของ charger หรือเปล่าว่าโผล่จากตรงนี้น่าจะเป็นตรงนี้แหละครับ น่าจะเป็นตรงนี้นะ ดูจากลายปริ้นลักษณะลายปริ้นวิ่งเข้ามานี่นะครับเห็นไหม ลายปริ้นวิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับตรงนี้นะชุดหลังนี่นะ แล้วก็ชุด มีตัวไหนอีกไหมที่มันยังมีปัญหาก็ไม่น่าจะมีแล้วนะ หลักๆก็จะเป็นชุดนี้เดี๋ยวผมจะลองวัด C ให้ดูแล้วกัน C 19 โวลต์นะ C ชุดใหญ่เลยล่ะไฟหลัก 19 โวลต์ นะครับผมตั้งมิเตอร์ไปที่ย่านโอห์ม นะครับ ตั้งมิเตอร์ไปที่ย่านโอห์มนะครับ ขาดำจับ ground แท่นเครื่องตรงไหนก็ได้ นะเดี๋ยวผมจะจับไว้ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้แล้วกัน ตรงขวามือล่างนี้นะซ้ายมือล่างนะ แล้วผมจะจับตรงนี้ C ตรงนี้จะมี MOSFET ตรงนี้ MOSFET ตรงนี้จะเป็น MOSFET 19 โวลต์ที่มันจะรับไฟ 19 โวลต์เข้ามาส่วนหนึ่ง จับฝั่งนี้ได้กี่โอห์มเราลองจับดูที่4 โอห์ม ฝั่งนี้ 2 โอห์มกว่านะเรียบร้อยไม่เหลือแน่นอนอย่างนี้นะครับโอห์มต่ำมากๆนะครับ แล้วมาดูเดี๋ยวผมให้ดูแบบชัดๆแล้วกันเดี๋ยวขอขยับกล้องเข้าไปสักนิดหนึ่งนะเดี๋ยวจะลองวัดให้ดู ก็ เดี๋ยวหาอะไรวางไหมไม่มีอะไรวางไม่เป็นไรอะ จับอย่างนี้ก็ได้ มันจะได้เห็นชัดๆเนาะ จับวัดอย่างนี้หัวท้ายเลยได้กี่โอห์ม 0.8 0.9 1 โอห์มไม่เหลือครับช็อตไปแล้วเห็นไหม C ตัวนี้ก็ช็อตนะครับคือไฟหลักทั้งชุดอะช็อตหมดแล้วตอนนี้นะครับเห็นไหม 0.9 โอห์มเห็นไหม เนี่ยโอห์มมันไม่เยอะถ้าเกิด zero กันนะดูนะ zero ได้ 0.6 ใช่ไหมอันนี้ผมเอาสายดำกับสายแดงแตะกันนะ ได้ประมาณ 0.6 ความต้านทานของสายเส้นนี้มีแค่ 0.6 นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดวัดอย่างเงี้ย วัดหัววัดท้ายอย่างนี้ไม่เหลือนะครับ ช็อตหมด 0.6 0.8 เนี่ยไม่เหลือละนะโอห์มต่ำมากๆนะครับ นะอย่างนี้ช็อตแน่นอนนะครับถ้าเกิดเราเสียบแบตเตอรี่หรือเสียบไฟเข้าไปนะครับบางคนรีบไปเปิดเครื่องนะช็อตทันทีนะครับแล้วมันจะช็อตยาวด้วยนะ ชุดอื่นจะพังไปด้วยนะครับเดี๋ยวตัวนี้ผมจะนำเมนบอร์ดไปทำความสะอาดนะครับโดยการล้างคราบพวกนี้นะก็จะมีน้ำยาล้างนะครับแล้วก็เข้าตู้อบอ่ะนะครับคือหลังจากที่เราทำความสะอาดเมนบอร์ดส่วนหนึ่งนะครับตรงที่จุดมันเป็น คราบตะกรันเมื่อกี้นะครับตัวนี้ผมเอากล้องเนาะเสียบเข้ากับ กล้องจุลทรรศน์นะครับเดี๋ยวจะขยายซูมให้ดู ตรงนี้ซูมให้ดูนะครับ อันนี้ซูมขยายเข้ามาแบบสุดๆแล้วนะ ภาพอาจจะมีเบลอๆบ้างนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือ ปลายปากกา นะครับที่เห็นอยู่นี่เนาะ ตรงนี้นะครับสังเกตนะครับ MOSFET ตรงนี้เห็นไหม MOSFET เนี่ยปกติเขาจะมีตะกั่วอยู่เห็นไหมแต่ตะกั่วตรงนี้มันหายไปแล้วเห็นไหม ตะกั่วขานี้ยังมีตะกั่วขาที่1 2มีอยู่3เริ่มหายไปแล้วขา4หายไปแล้วเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่นะนี่นะครับแล้ว C ตรงนี้C ตรงนี้มาดู C ตรงนี้ด้วยนะ C ตรงนี้ก็หัวมันหายไปแล้วเห็นไหมฝั่งนี้มีตะกั่วอยู่ข้างบน อันนี้ไม่มีแล้วเห็นไหม ไอ้ที่มันหายไปได้ยังไงนะครับมันหายไปเกิดจาก คือคราบน้ำเนี่ยเวลามันเกิดเป็นสนิมคราบตะกรันเนี่ยมันจะไปกัดหัวตะกั่วพวกนี้ออก นะครับมันทำให้ไฟเดินไม่เสถียร ไฟเดินไม่ได้นะครับเกิดอาการติดติดดับดับ สังเกตว่า C ข้างๆ C ตรงนี้มันจะไม่เรียบเลยเห็นไหมมันจะมีรอยตะปุ่มตะป่ำเห็นไหมอันนี้คือช็อตเลยจะเริ่มช็อตแล้วล่ะเห็นไหม นะครับตรงนี้เหมือนกันเห็นไหมเริ่มมีคราบดำๆนะฮะเดี๋ยวไล่เปลี่ยนหมดเลยนะครับแถวนี้ไล่เปลี่ยนหมดเลยนะฮะเปลี่ยนหมดเลยนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมไอ้ตรงนี้ตัวใต้จอยนะอันนี้คือผมขยับกล้องไม่ได้ละถ้าขยับกล้องปุ๊บภาพมันหลุดทันทีนะครับ ก็จะขยับตรงนี้เอาเดี๋ยวขยับตรงนี้ได้ไหม เดี๋ยวลองขยับตรงนี้ให้ดู ตรงนี้ตรงนี้ได้อยู่โอเคขยับเมนบอร์ดเอา นะ คือตรงนี้สังเกตตรงนี้เห็นไหมตรงนี้หลุดหายไปแล้ว1จุด ตรงนี้ยังมีไอ้ตรงนี้ ตรงนี้ตะกั่วมีข้างบนตะกั่วหายไปแล้ว เห็นไหมเนี่ยไฟมันจะกรองไฟได้ยังไงเห็นไหมฮะ มันกรองไฟไม่ได้แล้วนะครับถ้าเกิดสังเกต MOSFET ตรงนี้ล่ะ MOSFET ตรงนี้จะเห็นชัดๆอยู่นะฝั่งซ้ายมือ ฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้ตะกั่วเต็มเลยเห็นไหมขาไฟเดินสะดวก1 2 3 4แต่มาฝั่งตรงข้าม5 6 7 8ไม่มีแล้ว เห็นไหมตะกั่วหายไปเป็นหย่อมเป็นหย่อมเป็นหย่อมอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นี่คือเสร็จเลยนะ ไม่เหลือนะครับแล้วก็จะมีตรงไหนอีกเดี๋ยวผมให้ดู ฝั่งนี้ยังปกติดีที่มันโดนน้ำนะฮะ แล้วก็จะมีตรงนี้ ตรงนี้ที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็มาส่องดูเมื่อกี้เห็นแวบๆเดี๋ยวผมขอดูก่อน ขาตรงนี้ อันนี้คือซ็อกเก็ตเสียบคีย์บอร์ด เห็นไหมครับซ็อกเก็ตเสียบคีย์บอร์ดเนี่ย ฝั่งอื่นๆยังมีอยู่แต่ขาที่หายไปแล้วนะครับ ขาที่40เนี่ย38 39 40เห็นไหมฝั่งนี้เริ่มดำๆนะครับฝั่งนี้มาคือขาตะกั่วมันหายไปแล้ว แล้วก็เขี้ยวข้างบนนี่มันหลุดหายไปเลยเห็นไหมครับ อันนี้แหละคือน้ำไปกัดนะครับกัดตะกั่วเสร็จปุ๊บขามันก็ไม่มีที่ยึดขามันก็หลุดออกมาเลยนะ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งจุด เห็นไหม ตามดตาเขาเรียกว่าตามดบางทีก็เรียกว่าตาอะไรก็ไม่รู้แหละจุดย้ำตะกั่วนี่เขาเรียกว่าจุดย้ำตะกั่วนะ ตรงนี้เห็นไหมแตกหัวแตกเห็นไหม ไฟมันก็วิ่งข้ามไม่ได้คือปกติมันจะไม่มีจุดเชื่อมแต่ตรงนี้น่าจะมีจุดเชื่อมเป็นน่าจะเป็นตัว C หรือตัว R ตัว C เห็นไหม C 5 4 4เห็นไหมC ตำแหน่งคือ C 5 4 4แต่ตรงนี้ C มันหายไปแล้ว นะครับอันนี้เป็น EC 47แต่ตัวนี้ไม่น่าจะมีนะครับแต่ตรงนี้ C เอาไว้กรองความถี่กรองไฟนี่แหละนะกรองสัญญาณนะครับ C มันหายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยหาใส่ให้กับเขานะครับ อันนี้แหละคือ เวลามันโดนน้ำนะครับถ้าเกิดเรารีบเอามาที่ร้านช้าเนี่ยไม่ให้ร้านทำความสะอาดเลยหรือว่าซ่อมเลยเนี่ย ปล่อยทิ้งไว้นานๆนะครับนี่แหละผลเสียมันจะเป็นอย่างเงี้ย แทนที่จะเสียน้อยๆตั้งแต่ที่แรกนะครับ เก็บไว้นานๆมันตะกั่วมันไปโดนกัดโดนหายไปหมดเลยเนี้ย บางทีมันอยู่ในจุดเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้พูดตรงๆหายากมากๆถ้าไม่มีกล้องจุลทรรศน์ตรงนี้ มองตาเปล่าแทบไม่เห็น นะ ส่วนโซนอื่นก็ไม่น่าจะมีนะครับอันนี้ผมซูมเข้าไปค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ผ่านกล้องจุลทรรศน์แล้วก็ผ่านซูมเลนกล้องอีกทีหนึ่งนะ สุดๆเหมือนกันนะตรงนี้นะ โอเคเดี๋ยว ผมจะลองไป เปลี่ยนนะครับตอนนี้มันยังช็อตอยู่นะหลังจากทำความสะอาดแล้วไม่ใช่มันจะดีเลยนะครับ มันยังช็อตอยู่นะฮะเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยน C เปลี่ยนอุปกรณ์ MOSFET ที่มันขามันหลุดมันร่อนเมื่อกี้ก่อนทำให้มัน ได้ปกติก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราเข้ามา test กันนะครับผม